สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือ ตัวแรกเลยนะครับ นี่เจ้าเดี่ยวครับ ฮะเจ้าเงยครับโทษทีแล้วนี่ครับ ท่านหวอครับตัวกลางและนี่ครับตัวแป๊วครับ นี่ครับเจ้าพุทธครับ รอครับตัวนี้เจ้าพุทธนะครับ และนี่ครับ ไอ้แป๊วครับ และนี่ครับตัวหล่อครับ ไอ้หวอครับ ตัวฉกาจครับตัวนี้ครับเขาคือ เจ้าเงยนะครับดูเจ้าเงยเขาจะสีดำเข้ม ลายน้ำตาลที่คอนะครับส่วนเจ้าหวอเนี่ยเขาจะออกเหลืองๆนะครับเจ้าแป๊วนะครับเขาจะมีกระด่างๆขาวๆนะครับส่วนเจ้าพุทธนะครับเขาจะมีสีทองแล้วก็จะมีความเป็น ทองออกน้ำตาลตะงอนเขาจะค่อนข้างที่จะแข็งๆนะครับดูตาหน้าตาเขาดีๆนะครับนี่คือเจ้าพุทธครับน่าจะใสๆครับ ท่านผู้ชมครับ สี่ตัวนี้ คือเป็น ไก่ที่ให้โชคลาภนะครับ เป็นไก่ที่ให้หวยมาแล้ว2งวดและงวดนี้เป็นงวดที่3นะครับวันนี้ ว่าเขาจะให้อะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเขาจะให้ตัวไหนบ้าง นะครับ สีหน้าของ เขาเหล่านี้นะครับอาบน้ำทุกทิศนะครับทุกอาทิตย์นะครับแล้วก็ดูสีผิวนะครับไก่จะมีความสวยงามนะครับ เชื่อฟังนะครับดูเวลาเจ้าของทำอะไรก็จะเชื่อฟังเห็นไหมครับเงยเรียงระดับเลยนะครับเห็นไหมครับความสวยงามของ เอ้ยกูพูดก่อนแล้วมึงก็พูดทีหลัง จะแย่งกูพูดทำไม น่ะบนอีก นั่งลง ครับนี่ก็คือขี้ครับ ไม่ใช่โชคลาภนะครับส่วนโชคลาภก็คือ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เรามาดูสี่กุมารนะครับกุมารแรกก็คือเจ้าเงยครับ กุมารที่สองคือเจ้าอะไรรายงานตัวด้วย ผมชื่อหวอครับ ไหนเจ้าที่สามก็คือแป๊วครับ พูดสิพุทธ จะทำอะไรนะ นี่เจ้าพุทธครับ วันนี้เขามีระเบียบวินัยกันมากนะครับดูนะครับอยู่เป็นแถวกันนะครับ มีความสุขนะครับ คืออากาศด้านนอกก็ถ่ายเทนะครับไม่มีการอับแต่ประการใดนะครับ ก็มีพัดลมนะครับให้แล้วก็ ฝั่งโน้นก็โล่งนะครับส่วนนี้ก็เป็น กรงของเจ้าทิศแล้วก็นี่ก็คือที่อาหารแล้วก็ที่เกาะไม้ของเจ้า สี่กุมารเรานะครับที่รายงานตัวไปแล้วรายชื่อไปแล้วและนี่ครับ เจ้าปุกปุยกับอีวานะครับสาวน้อยก็ตอนนี้ไข่2ฟองแล้วนะครับ ก็เรามาดูกันนะครับ อันนี้เขาก็อยู่กันนะครับอย่างพอเพียงสบายๆนะครับตอนนี้ ตามอัธยาศัยได้เลยนะครับพี่หมดภาระพี่แล้ว หมดภาระแล้วพี่จะกระโดดจะไม่กระโดดก็เรื่องของพี่นะ เล่นกันตามสบายเลยซนมากนะครับซนมากเห็นแต่เขาเชื่อฟังงี้นะแต่เขาซนนะครับ เถียงอีก นะครับ และนี่ครับ คือภาชนะพัสดุทรงกลมนะครับจะให้ดู นี่ครับ กล่องโชคลาภนะครับก็ มีสายสปริงอยู่นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ เราจะทำความสะอาดก็ทุกอาทิตย์นะครับแต่ตอนนี้ก็ให้เขาเล่นแล้วก็เกาะไม้เกาะอะไรว่าไปนะครับแล้วนี่ครับ สมุดรายวันนะครับ แต่ละวันว่าเขาให้หวยตัวไหนบ้างนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่1นะครับ สิงหาคมนะครับ จนมาถึงวันนี้นะครับวันที่15นะครับจบแล้วครับวันนี้เขาไม่ให้นะครับวันนี้ไม่ให้นะครับเมื่อตอนวันที่14ก็ไม่ให้นะครับ เดี๋ยวเราจะ เสนอ ให้ท่าน อีกครั้งหนึ่งว่า เขาให้ตัวไหนนะครับ เดี๋ยวแวะมาดูความหล่อของเจ้า ทิศเจ้าทิศสวัสดีหน่อยแล้วลูกแล้ว นี่ฮะเจ้าทิศ นี่เจ้าทิศ เจ้าทิศว่าไง นี่ครับ นี่ คนสวยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้ครับเจ้าทิศครับ นี่อยู่บ้านเขาเลยนะนี่อยู่ในบ้านเลยนะและนี่ครับ ความสวยของ เจ้าเดี่ยวครับเมียของเจ้าทิศนะครับไม่รู้เมียน้อยหรือเมียหลวงไม่รู้ นี่ครับ ตัวเดียวครับ เบญจรงค์สวยๆนะครับ คือเสือน้อยครับเห็นไหมครับกินเก่งนะครับ ตอนนี้เขายังผสมพันธุ์อยู่นะครับแล้วก็ยังไม่ออกไข่นี่ เนี่ยรังไข่ VIP เขาออกทางไหนก็ได้นะครับ ทำให้แปลกๆไปนะครับ เลี้ยงเมียนไปเราไหนๆมาแล้วนะ จ้า แหม ครับ สวยงาม ตามท้องเรื่อง โอ้ยแย่งซีนเหรอ อ่ะมาดูเจ้าปุกกะปุ้ยหน่อย เจ้าปุกกะปุ้ยครับ นี่เห็นไหมครับ เจ้าปุกปุ้ยครับ แล้วนะครับสาวาเมียของเจ้าปุกปุ้ยนะครับ นะครับ ไข่ยังดูสิไข่ยัง นั่นมีสองฟองเห็นไหมครับ สองฟอง นะครับ รอดูเมื่อไหร่ก็จะมีญาติกันมีลูกมีหลานกัน ปุกปุ้ยยิ้มหน่อยแล้ว ยิ้มหน่อย ทักทายแฟนๆหน่อยแล้ว How are you? Sing a song of people. มันก็งง นะครับ ลงมาแล้วครับ ลงมาสิพี่ ลงมา แป๊วลงมา เงยลงมาลงมาแล้ว ลงมานี่เลยมาลงมา ลงมาแล้วลงมาแล้ว ลงมานี่ลงมานี่เร็ว ลงมาเลยลูกลงมา ค่อนข้างที่จะรู้เรื่องนะครับ ลงมาเลยลงมาเลย ลงมาลงมาลงมาเร็ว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  กลัวความสูงอีก <laughs> เจ้าแป๊วกลัวความสูง เราดู ลงมาแล้วลงมาแล้ว เร็ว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 กลัวความสูง อ้าวบินเลยครับนะบิน <laughs> นี่แหละครับความสน นะฮะตอนนี้ก็เหลือแต่ หวอ คุณหวอครับคุณจะไม่ลงมาเหรอครับ คุณจะไม่ลงมาใช่ไหมครับ คุณหวอครับ ลงมาสิครับ มีงานนะ <laughs> มีงานแล้ว แล้วลงมาแล้ว ลงมาลงมา เนี่ยครับ ขึ้นสังเวียนไปถ่ายทำแล้วก็ลงมาเรียบร้อยแล้ว สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยแล้ว สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยแล้ว โอ้ถ้าเป็นภาษาคนได้กูก็วิ่งลงตึกแล้วปะเนี่ย นะพุทธเหนื่อยจัดใช่ไหม ออกรายการแล้วเหนื่อยจัดใช่ไหม โอเคครับเดี๋ยวเรามาลุ้นนะครับว่างวดนี้ให้ตัวไหนครับเดี๋ยวจะ โพสต์ให้ดูใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับ